ตอนนี้เราเจอเห็ดนกยูงนะคะอันนี้เห็ดนกยูง อันนี้ก็เป็นเห็ดนกยูงนะคะ เห็ดนกยูง แล้วก็เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดนกยูงนะคะ อยู่ด้วยกันเลย มีเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ามันออกห่างๆกัน อันนี้ก็ใช่นะคะ เห็ดนกยูงเหมือนกัน ตัวนี้ก็ใช่ค่ะ ก็จะเก็บไปเลย นี่นะคะ เห็ดนกยูง นี่ก็เห็ดนกยูงค่ะ ส่วนตัวนั้นมันดอกมันแก่แล้ว มันเฒ่าแล้วนะคะ เราไม่เอา ตรงนี้ก็ เห็ดนกยูงเหมือนกัน เริ่มแก่แล้ว ตัวนั้นก็แก่ นี่อ่อนอยู่ ยูง นี่ก็เห็ดนกยูง เห็ดนกยูง ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะคะ